วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางคณะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้มีโอกาสมามอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาพระพุทธศาสนา ประธานสงฆ์นิกายช่วยชิน ที่เมืองมันดาเลย์เรียบร้อยแล้ว วันนี้มีโอกาสได้มา กราบ ที่เมืองที่ เจดีย์ชเวดากองได้มีโอกาสให้ทางคุณโยมผ่องศรีซึ่งเป็นไกด์ได้มีโอกาสได้อธิบายประวัติของประเทศพม่าแบบคร่าวๆและก็ประวัติเมืองต่างๆมีเจ็ดรัฐเจ็ดเขตอย่างไรแล้วก็มีประวัติเมืองเผ่าต่างๆและตอนท้ายก็ขอให้พูดประวัติสั้นๆย่อของประวัติของชเวดากองก็ดีมหาไมมุนีก็ดีและก็พระธาตุอินแขวนก็ขอให้เรียนเชิญคุณโยมศรีผ่องได้พูดถึงประวัติ ดังกล่าวขอเจริญพร
มิงกลาปานะคะ ตอนนี้นะคะก็คืออยู่ในที่ประเทศพม่านะคะสหภาพประเทศพม่านะคะแล้วพื้นที่ของประเทศพม่านี้กว้าง หกแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรค่ะนะคะแล้วก็ชนเผ่าในประเทศพม่านี้มีทั้งหมด แปด เผ่ากลุ่มใหญ่นะคะแล้วเผ่าไทยใหญ่ก็คือชานนะคะแล้วก็เผ่ากะเหรี่ยงก็คือกะยินนะคะแล้วก็เผ่ามอญนะคะแล้วก็เผ่ากะยาแล้วเผ่ายักไข่แล้วก็เผ่าชินแล้วก็เผ่ากะชินนะคะแล้วก็เผ่า ปมานะคะรวมกันทั้งหมดมีแปดเผ่ากลุ่มใหญ่นะคะแล้วก็แปดเผ่าเอ่อจากแปดเผ่ากลุ่มใหญ่นี้แยกออกไปหนึ่งร้อยสามสิบห้าเผ่านะคะเอ่อแล้วนะคะเอ่อภาษาประเทศ พม่าเนี่ยนะคะก็คือเป็นภาษากลางแล้วแต่ละเผ่าก็จะเป็นมีภาษาของตัวเองมีวัฒนธรรมของตัวเองนะคะแล้วเราก็มีทั้งหมดเจ็ดรัฐเจ็ดมณฑลนะคะแล้วก็รัฐเนี่ยนะคะรัฐไทยใหญ่รัฐกะชินนะคะคนที่อยู่ตรงพื้นที่สูงนะคะก็จะเรียกว่ารัฐนะคะแล้วมณฑลก็คือคนที่อยู่ตรงพื้นที่ราบนะคะแล้วนะคะประเทศพม่าเนี่ยนะคะเอ่ออยู่พื้นที่ติดกับลาวนะคะแล้วก็ไทยแล้วก็จีนทางภาคตะวันออกนะคะแล้วพื้นที่ติดกับ ทางบังกลาเทศแล้วก็อินเดียนี้ทางภาคตะวันตกนะคะแล้วก็ทางทิศใต้เนี่ย เป็นทะเลอันดามันนะคะแล้วสถานที่สำคัญสำคัญในประเทศพม่านะคะที่เป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่ ต่างชาตินะคะมักจะรู้จักกันนะคะก็คือห้าแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็หนึ่งเจดีย์ชเวดากงนะคะแล้วก็สองนะคะเจดีย์พระธาตุมูเตาแล้วสามนะคะเจดีย์พระธาตุอินแขวนแล้วสี่นะคะเจดีย์ชเวซีคงแล้วห้านะคะเจดีย์เอ่อโทษค่ะนะคะวัดมหามยมุนีที่เมืองมันเดเลนะคะแล้วที่นะคะเจดีย์ชเวดากงนะคะประวัติความเป็นมาก็ตั้งแต่สมัยพระพุทธกาลนะคะอันนี้ก็คือมีแผ่นศิลาจารึกตมาเจดีย์นะคะอยู่ทางทิศเหนือขององค์พระเจดีย์ชเวดากงแล้วเราก็ได้ ค้นพบประวัตินะคะความเป็นมาของพระเจดีย์ชเวดากงนะคะแล้วผ่านมาประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปีนะคะตะพกตะกับปริกะนะคะไปค้าขายที่อินเดียแล้วก็ได้นะคะนำพระเกศาแปดเส้นนะคะได้มาจากอินเดียนะคะเมื่อตอนนั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้จากใต้ต้นโพธิ์ประมาณ สี่สิบเก้า วันเองค่ะแล้วสองพี่น้องนี่ก็เข้าไปกราบนมัสการนะคะพระพุทธเจ้าก็ได้ประทานพระเกศามาให้แปดเส้นแล้วได้อัญเชิญมาแล้วก็ได้มาตั้งประดิษฐานไว้ตรงที่พระเจดีย์ชเวดากงนะคะพระเจดีย์ชเวดากงนี้เป็นเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองนะคะของสำคัญของประเทศสหภาพเมียนมานะคะแล้วนะคะเจดีย์ ชเวซีคงที่เมืองพุกามนะคะก็เจดีย์ หนึ่งพัน ปีค่ะแล้วนะคะที่วัดมหาเมมุนีก็คือนะคะประมาณช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ได้อัญเชิญมาจากยะไข่นะคะแล้วนะคะเรามีการล้างหน้าพระพักตร์มีประเพณีล้างหน้าพระพักตร์มาประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วแล้วนะคะถึงทุกวันนี้เราก็ยังทำกันอยู่นะคะแล้วก็ตรงองค์พระปิดทองอย่างสวยงามแล้วก็หนาแน่นนะคะแล้วนะคะที่หงสาวดีนะคะมีจุดสถานที่สำคัญนะคะที่ พระธาตุมูเตานะคะก็คือเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศพม่านะคะสูง หนึ่งร้อยสิบสี่ เมตรนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศพม่าเหมือนกันนะคะแล้วก็บรรจุพระเกศาไว้สองเส้นนะคะแล้วอีกแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศพม่าก็คือ นะคะพระธาตุอินแขวนนะคะตั้งอยู่ตรงหน้าผาบนเขาปองรองนะคะห่างจากระดับน้ำทะเลขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะคะแล้วก้อน หินที่ตั้งประดิษฐานนะคะที่เราได้บรรจุพระเกศาธาตุพระพุทธเจ้าไว้สองเส้นเนี่ยนะคะก็คือนะคะเป็นรูปทรงกลมเหมือนศีรษะของฤาษีนะคะภาษาพม่าเราจะเรียกว่าใจคิโยนะคะใจแปลเป็นภาษามอญนะคะว่าเป็นพระหรือว่าเจดีย์นะคะทีโยก็คือเป็นศีรษะฤาษีนะคะแล้วคนพม่าก็ชอบนะคะไปแสวงบุญกันนะคะแล้วก็นะคะตรงที่พระธาตุอินแผนเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะถึงทุกวันนี้คนพม่าทุกคนก็เชื่อกันว่านะคะลอยอยู่ตรงหน้าผานะคะเราสามารถนะคะเอาได้นะคะทดสอบแล้วก็ลอดผ่านนะคะก็สามารถลอดผ่านได้จริงๆนะคะแล้วก็นะคะอีกแห่งนะคะ ที่ คนพม่านะคะชอบสักการะบูชากันที่สุดก็คือนะคะเจดีย์ชเวดากงที่ท่าน ได้ถ่ายรูปตอนนี้นะคะแล้วก็เป็นจุดสำคัญในประเทศพม่านะคะ มิงกลาบาค่ะ
โอเค ขอเจริญพร